มาต่อกันที่ต่างประเทศนะครับ เหตุสะพานถล่มที่บัลติมอร์รัฐแมริแลนด์ ตอนนี้เปลี่ยนจากภารกิจค้นหาผู้สูญหายเป็นการเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตนะครับ ตั้งแต่ช่วงคืนวานนี้ตามเวลาในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ และล่าสุดคุณวิถาเหมือนจะมีรายงานเข้ามาว่าพบร่างผู้เสียชีวิตแล้ว2คนนะครับ
อันนี้ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็การค้นหาดำเนินไปต่อเนื่องเลยตั้งแต่เกิดเหตุเรื่อยมานะคะท่ามกลางอีกปัญหาหนึ่งตอนนี้ที่ต้องจัดการกันก็คือเรื่องการจราจรที่เริ่มส่งผลกระทบอย่างชัดเจนและไม่ว่าจะเป็นในบนถนนรถราต่างๆ กับการเดินเรือเข้าออกท่าเรือที่บัลติมอร์ซึ่งทำให้เป็นไปได้ว่าตัวเลขความเสียหายที่จะเชื่อมโยงกับอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยบริษัทประกันภัยในด้านการเดินเรืออาจจะต้องจ่ายค่าเสียหายสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่ในสหรัฐยังเดินหน้าค้นหาร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุสะพานฟรานซิสสกอตคีพังถล่มในเมืองบัลติมอร์นะคะที่ก่อนหน้านี้ตัวเลขผู้สูญหายคือ 6 คน อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งคือเจ้าหน้าที่สอบสวนเนี่ยขึ้นไปบนเรือลำเกิดเหตุแล้วแล้วก็ไป เอากล่องบันทึกข้อมูลการเดินทางหรือว่า Voyage Data Recorder VDR เนี่ยคล้ายๆกับกล่องดำของเครื่องบินเก็บกู้เอามาได้แล้วนะคะ หน่วยยามฝั่งสหรัฐระบุด้วยว่าบนเรือลำนี้เนี่ยมีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่มากกว่า 1.5 ล้านแกลลอน หรือประมาณ 5.68 ล้านลิตร แล้วยังมีสินค้าในตู้ต่างๆเนี่ยที่จัดเป็นวัตถุอันตรายอยู่ด้วยจำนวนหนึ่งแต่ว่าขณะนี้ไม่ได้พบว่ามีความเสียหายหรือจะเป็นอันตรายต่อสาธารณชนซึ่งตัวของลูกเรือทั้งหมด 22 คนที่เป็นชาวอินเดียทั้งหมดเลยเนี่ยก็ยังคงอยู่บนเรือนะคะแล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
I need one of you guys on the south side, one of you guys on the north side. Hold all traffic on the Key Bridge. There's a ship approaching it just north of their steering.
ส่วนอันนี้เป็นช่วง หนึ่งของ เสียงสนทนานะคะเจ้า หน้าที่เนี่ยวิทยุสื่อสาร
So just so you get that under control, you guys stop all traffic.
กันก่อนที่เรือสินค้าจะพุ่งชนสะพานฟรานซิสสกอตคีเจ้าหน้าที่เขาประสานงานกันกลางดึกเลยช่วงเวลาเกิดเหตุก็คือประมาณ ตี 1:30 ตามเวลาท้องถิ่นนั่นเอง คุยกันบอกให้ปิดสะพานทั้งสองฝั่งไม่ให้รถขึ้นแล้วก็ให้เคลียร์รถแล้วก็คนด้วยลงจากสะพานให้หมด ในจำนวนนี้คนที่พูดถึงก็คือมีกลุ่มคนงานก่อสร้างที่เป็นคนที่ตกลงไปเบื้องล่างแล้วก็สูญหายไปรวมอยู่ด้วยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยรวมๆแล้วมีเวลาแค่ประมาณ1นาทีครึ่งหรือว่า
Yeah, if you can stop traffic,
สัก 90 วินาที เท่านั้น
make sure no one's on the bridge right now.
จากเวลาที่เรือเมเดย์แจ้งขอ
I'm not sure what
ฉุกเฉินแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ย
there's a crew up there. You might want to have somebody over the bridge and see if we can get them off the bridge temporarily.
วอ หากันเพื่อ ให้เตือน ก่อนที่เรือจะพุ่งชนสะพาน 90 วินาทีเท่านั้นเองนะคะ
10-4. Once the other unit gets here, I'll
มีความเห็นจากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโยธาจากมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์
All inter
ระบุว่าการสร้างสะพานให้แข็งแรงพอพร้อมรองรับและป้องกันการเสีย
traffic stopped at this time. Get here, I'll go grab the
หายจากการถูกชนด้วยเรือขนาดใหญ่แบบนี้ถ้าพูดถึงในแง่การก่อสร้างไม่สมเหตุสมผลในแง่ต้นทุนในทางปฏิบัติอาจจะทำได้จริงคือสร้างเป็นแบบแข็งแรงราวกับป้อมปราการเลยให้มีโครงสร้างที่กันแรงกระแทกจากภายนอกได้มากๆอย่างแน่นหนาแต่ต้นทุนก็จะสูงเกินความจำเป็นหรือต่อให้สร้างแบบนั้นได้ขึ้นมาจริงๆเพื่อจะใช้งานเนี่ยผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็ยังเชื่อว่า สมมติถูกชนด้วยแรงกระแทกด้วยน้ำหนักระวางบรรทุกของเรือที่มากขนาดนี้สุดท้ายการป้องกันที่ว่าเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรมายืนยันว่าจะป้องกันไม่ให้สะพานถล่มได้อยู่ดี มีความเห็นจากมาร์กอส อาวาเรส นักวิเคราะห์จาก Morningstar DBRS ที่เชี่ยวชาญด้านการจัดอันดับการประกันภัยในระดับโลก ระบุด้วยว่าเหตุสะพานถล่มจากเรือสินค้าชนครั้งนี้ อาจจะทำให้บริษัทประกันภัยต้องจ่ายค่าสินไหมชดเชยสูง ถึงระหว่าง 2,000 ถึง 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็คือ 72,800 ถึง 145,600 ล้านบาท ซึ่งตัวเลขนี้จะเป็นค่าเสียหายที่อาจจะมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ในอุบัติเหตุเกี่ยวกับข้องกับการเดินเรือนะคะ แต่ว่าตัวเลขความเสียหายเนี่ยยังไม่แน่ชัด จะต้องขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่สะพานหรือว่าเส้นทางเดินเรือที่ใช้การไม่ได้ได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะดูถึงผลกระทบต่อการเดินเรือที่แถบท่าเรือบัลติมอร์นั่นเองก็เลยยังประเมินตัวเลขได้ไม่ชัด แต่เป็นไปได้ว่าค่าสินไหมทดแทนของเหตุการณ์นี้จะแซงหน้าเหตุเรือสำราญคอสตากองกอเดียที่อับปางนอกชายฝั่งอิตาลีเมื่อปี 2012 ส่วนอีกมุมนึงในแง่การเก็บกู้ซากสะพานเพื่อจะเปิดเส้นทางเดินเรือเนี่ยผู้เชี่ยวชาญมองว่าอาจจะใช้เวลาอาจจะหลากหลายสัปดาห์หรืออาจจะถึงหลายเดือน แต่ไม่น่าจะถึงปีเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีมากมายในการเก็บกู้ซากชิ้นส่วนหรือว่าเหล็กกล้าต่างๆที่ตกลงไปในน้ำแล้ว เมื่อวานนี้จะมีภาพของเรือที่ทอดสมอรออยู่ทั้งขาเข้าขาออกค่อนข้างพอสมควรนะคะเพราะว่าท่าเรือบัลติมอร์เองก็ใหญ่เป็นอันดับ 9 ในสหรัฐ แต่ในส่วนการก่อสร้างสะพานใหม่น่าจะใช้เวลานานค่ะสะพานที่พังถล่มลงไปเนี่ย ตอนสร้างใช้เวลาสร้าง 5 ปี ช่วงนี้การจราจรเส้นทางนี้ก็จะต้องตกไปเป็นภาระของอุโมงค์ลอดอ่าว มี 2 สายอยู่ในบัลติมอร์แล้วก็คนก็จะไปเลือกใช้เส้นทาง เป็นทางหลวงระหว่างรัฐสาย 695 เพราะว่าปกติแล้วถ้าดูที่สะพานฟรานซิสสกอตคีเนี่ย เดิมทีวันหนึ่งเขาประเมินว่าน่าจะมีคนใช้งานวันละไม่ต่ำกว่า 34,000 เที่ยว อันนี้อ้างอิงข้อมูลหน่วยงานคมนาคมแมริแลนด์ แต่ถ้าดูสถิติทั้งปี 2023 เขาระบุว่ามีรถยนต์ทั้งรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็ยานพาหนะเชิงพาณิชย์รถขนส่งต่างๆเนี่ยใช้สะพานมากกว่า 12.4 ล้านคัน งบในการสร้างสะพานใหม่อาจจะสูงถึง 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า 21,840 ล้านบาทด้วย ส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดจากหน่วยงานการท่าสิงคโปร์ชี้แจงเรื่องเรือลำเกิดเหตุที่ NTSB หน่วยงานด้านคมนาคมสหรัฐด้านความปลอดภัยเนี่ยเรียกว่าดาลี แต่ว่าหลายคนเรียกว่าเรือต้าหลี่ระบุว่ามีใบรับรองถูกต้องนะคะสำหรับเรือลำนี้แล้วก็เคยผ่านการตรวจสอบมาแล้วเมื่อเดือนมิถุนายนกับกันยายนปีที่แล้วเจ้าของเรือที่จดทะเบียนชื่อว่าบริษัท Grace Ocean เป็นของสิงคโปร์นั่นแหละแต่ปัจจุบัน Maersk บริษัทขนส่งทางทะเลเดนมาร์กชื่อดังของโลกก็เช่าเหมาลำเรือลำนี้อยู่ เรือต้าหลี่เองมีประวัติเคยชนท่าเทียบเรือที่แอนต์เวิร์ปในเบลเยียมเมื่อปี 2016 การตรวจสอบเมื่อปีที่แล้วเขาบอกว่าเจอข้อบกพร่องในส่วนของเครื่องยนต์ขับเคลื่อนทำให้การไปเก็บกู้เอาตัวกล่องบันทึกข้อมูลการเดินเรือมาก็เป็นเรื่องสำคัญที่หลายฝ่ายให้ความสนใจเหมือนกันว่า จะมีการเผยรายละเอียดอะไรที่ทำให้รู้ไหมว่าอะไรทำให้อยู่ๆไฟดับทั้งเรือ อย่างที่เรานำเสนอภาพกันไปก่อนหน้านี้เนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล่นมาอยู่ดีๆ ไฟดับทั้งลำควบคุมทิศทางไม่ได้จนสุดท้ายเนี่ยเบรกไม่ได้อะไรก็ไม่ได้พุ่งชนตอม่อเข้าไปเต็มๆนะคะ
คำถามนี้อาจจะใช้เวลานานนะครับเพราะว่าปกติการสอบสวนของ NTSB National Transportation Safety Board เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลากันเป็นปีนะครับกว่าที่จะมีรายงานตัวเต็มสรุปออกมาถึงสาเหตุที่ชัดเจนว่าเกิดจากอะไรกันแน่ทำไมเรือถึงไฟดับแล้วในช่วงเวลานั้นการประสานงานเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเรือวิทยุไปที่ใครบ้างแล้วใครจะต้องเป็นคนที่ action หรือว่าสามารถที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้มีการรับมืออย่างถูกต้องเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่อย่างไรนี่ก็เป็นในมุมหนึ่งส่วนในมุมในเรื่องของการซ่อมแซมสะพานหลายฝ่ายก็มองว่าถึงจะเร็วที่สุดก็อาจจะใช้เวลาหลายปีเพราะว่าสะพานแห่งนี้ปกติยาวต้อง3
ค่ะ
กิโลเมตรใช่ไหมครับจะไปติดตั้งสะพานชั่วคราวก็ทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันไกลมากนะครับก็อาจจะต้องสร้างขึ้นมาใหม่แต่บางคนก็บอกว่าไบเดนน่าจะผลักดันเต็มที่ผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่า <laughs> ก่อนหน้านี้ตอนสมัยไบเดนเป็นวุฒิสมาชิก
ครับ
ก็ทำงานอยู่ที่วอชิงตันดีซีแล้วเขาไม่ได้มานอนที่วอชิงตันดีซีนะครับ จบจากเดลาแวร์ใช่ไหมครับก็อยู่ที่
ค่ะ
ค่ะ
เดลาแวร์จะต้องมีการนั่งรถหรือบางทีนั่งรถไฟผ่านก็จะเห็นสะพานนี้
อืม
ไบเดนก็จะบอกชัดเจนว่ามันเป็นสะพานแห่งความทรงจำเขาแบบ
อืม
อืม
เป็นภาพจำอ่ะ
มีความสำคัญกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
มีความสำคัญดังนั้นน่าจะผลักดันในเรื่องของการที่จะสร้างสะพานแห่งนี้กลับมาให้ได้แน่นอนเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ